โอ้โห หล่อเชียวนะคะ What is your name?
Uh, my name is
อุ๊ยทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อด้วยนี่พ่อคุณ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่น้ำฝนไม่ได้มาชวนเต้นเพลงเจนนุ่นโบนะคะ แต่จะมาชวนพวกเราฝึกพูดภาษาอังกฤษในประโยคที่ว่า คุณชื่ออะไร แล้วก็ฝึกบอกชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ ประโยคที่แปลว่าคุณชื่ออะไรในภาษาอังกฤษ เราจะพูดว่า What is your name? What is your name? หรือ What's your name? What's your name? ซึ่งก็แปลว่า คุณชื่ออะไรล่ะคะ ถ้ามีคนมาถามชื่อเรานะคะ ก็ให้เราตอบไปว่า My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ I am แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ หรืออีกประโยคนึง am am แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ
For example เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ
โอ้โห หล่อเชียวนะคะ What is your name?
Uh, my name is Edward Smith. My name is Edward Smith.
อุ๊ยทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อด้วยนี่พ่อคุณ
What is your name? What is your name?
My name is Jane. My name is Jane. I am Jane. I am Jane. I'm Jane. I'm Jane. เจนตัวจริงมาแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่คือมิสเจนนี่ เธอเป็นน้องสาวของมิสซิสเจน คนชอบทักเธอผิดผิดถูกถูกว่าเป็นมิสซิสเจน โดยการถามเธอว่า Are you Jane? Are you Jane? นั่นก็หมายถึงว่า เธอคือเจนหรือเปล่า สิ่งที่เธอจะตอบได้ก็คือ No, I am not Jane. I am not Jane. I'm Jenny. I'm Jenny. มาถึงตรงนี้นะคะ พี่น้ำฝนก็มีประโยคคำถามเพิ่มขึ้นมาให้หนึ่งประโยค นั่นก็คือ Are you Jane? Are you Jane? ก็แปลว่า คุณคือเจนใช่ไหม ถ้าเจนเป็นคนตอบเอง เจนก็จะตอบไปว่า Yes, I am Jane. Yes, I'm Jane. แต่ถ้าเราไปถามคำถามนี้กับเจนนี่ Are you Jane? Are you Jane? เจนนี่ก็จะต้องตอบว่า No, I am not Jane. I am not Jane. I'm Jenny. I'm Jenny.
และข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของการตอบ มันก็จะมีการตอบในรูปปฏิเสธ เช่น I'm not Jane. No, I am not Jane. ที่พี่น้ำฝนยกประโยคส่วนนี้ขึ้นมา ก็อยากจะให้พวกเราลองสังเกตคำว่า I am not ที่แปลว่าฉันไม่ใช่ เราเพียงแค่เติมคำว่า not เข้าไปหลัง am มันก็จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธแล้วค่ะ I am not Jane. ฉันไม่ใช่เจนนะ เดี๋ยวเรามาดูคำนำหน้าชื่อกันนะคะ Mister Edward Smith Missus Jane Johnson Miss Jenny Johnson การเรียกชื่อผู้อื่นอย่างสุภาพในภาษาอังกฤษนั้น เราจะขึ้นต้นด้วยคำนำหน้าที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ แล้วตามด้วยนามสกุลของเขา ยกตัวอย่างนะคะ Mister Edward Smith เราจะเรียกเขาว่า Mister Smith นั่นก็แปลว่า คุณสมิธนั่นเองค่ะ Missus Jane Brown เราจะเรียกเขาว่า Missus Brown Miss Jenny Brown เราจะเรียกเขาว่า Miss Brown
การเรียกชื่อที่สุภาพแบบนี้นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เป็นทางการมากๆ อย่างเช่น พนักงานบริการไว้ใช้เรียกลูกค้า พนักงาน
พนักงานโรงแรม พนักงานเสิร์ฟ หรือ call center ที่ต้องพูดคุยประสานงานกับลูกค้า
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้การพูดภาษาอังกฤษในการถามชื่อแล้วก็บอกชื่อไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้นะคะ เอาไปฝึกพูดกันค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องหนูฟินอินเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่น้ำฝนต้องขอตัวไปเต้นเจนนุ่นโบต่อแล้วนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ